วันนี้เราจะไปตะลุย Nether ใน Minecraft Hardcore Mode กันครับผม เอาแล้วนะครับก็ต้องขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกๆคนทุกๆท่านที่น่ารักกันด้วยนะครับผมอยู่กับผม ZEK KER อีกแล้วนะฮะ คลิปที่แล้วเนี่ยผมได้ไปตามหาในส่วนของ Totem of Undying นะครับ แล้ววันนี้เดี๋ยวเราจะไปตะลุย Nether กันก่อนอื่นเนี่ยผมต้องไป หาอาหารกันก่อนนะครับทุกคน เราต้องใช้ Flint and Steel ด้วยโอเค ไปหาอาหารก่อน <coughs> Subscribe เอ่อโอเคนะครับผมคิดว่าเดี๋ยวผมต้องไปหา Enchant สักหน่อยนะครับ รู้สึกว่าเราต้องมี Enchant Looting ด้วยใช่ไหม Looting แล้วก็เอ่อไฟเขาเรียกว่าอะไรอะ Enchant Fire ดีกว่านะครับ เราจะได้หาเนื้อแบบง่ายยิ่งขึ้นนะครับผมได้มาแค่แปดอันเองตีตั้งนาน ซึ่งอันที่จริงผมมีขนมปังอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะเอาให้ชาวบ้านแล้วกันนะครับ อืมเอาไปเลยฮะ นี่ เราจะขยายพันธุ์เพิ่มนะครับผม <laughs> ใช้คำว่าขยายพันธุ์นะฮะ ชึบอืมอีกตัวไปไหนแล้ววะ แกขึ้นไปทำอะไรบนนั้นน่ะ มันขึ้นไปได้ไงวะ ฉันต้องช่วยแกแล้วสินะ อ่ะลงลงลง ขึ้นมาได้ไงวะ เหมือนจะมีอยู่สองตัวนะครับที่เขายังไม่ได้เลื่อนขั้นนะฮะ เดี๋ยวเรามาเลื่อนขั้นก่อนตัวนี้นะครับ ชึบจับมาเลย ชึบอ่าได้เป็นอะไร ปิ้ง โอ้ได้เป็น Efficiency ไอ วี แตกตูมีแล้วเว้ย จะมืดแล้วนะครับ อุ้ย เราได้เด็กแล้วนะครับทุกคน เดี๋ยวเราก็รอมันโตนะครับ แล้วก็มาทำ enchantment กันนะครับแต่เดี๋ยวในระหว่างมันรอมันโตเนี่ย เดี๋ยวผมลงไปหาลาวามาก่อนเลยนะครับ ก็คือ หา obsidian นั่นแหละ อ่า เดี๋ยวเก็บของก่อนนะครับทุกคน โอเค แล้วก็เอาถังมาเลยครับทุกคน โอ้โห ถังมีเยอะอยู่เหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยวผมตักน้ำไปก่อนนะครับ เผื่อจะได้ทำอะไรเท่ๆนะฮะ <laughs> หาทำอีกแล้วกู นี่ มา มาเป็นถ้ำนี้นะครับ คราวนี้เราไม่กลัวอะไรนะครับ เราตายได้เลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งตายดีกว่า เดินลงแบบเท่ๆแบบดีม I don't know what to do ไม่ดูไม่ดูไม่ดูเป็นที่อะไรเนี่ย โอเค ข้างล่างน่าจะมีลาวาอยู่นะทุกคน น่าจะมีอยู่แหละ โอเค โอเค เดี๋ยวผมหาลาวาแป๊บนึงนะครับ โอ้ skeleton headshot นัดเดียว โอเค ตอนนี้มีลาวาอยู่นะครับ ไป ลงไปเอาแบบนิ่มนวลนะฮะ อืม นัดเดียวแดดิ้น อืม อืม โคตรห้าวอ่ะนะทุกคน โอเค อืม แถวนี้มีตัวอะไรไหมครับ <laughs> ไม่อยากจะลงไปอยู่ในลาวานะครับ โดน อืม headshot ชาบูเคล อ่า creeper creeper มาดิ ก็มาดิครับ บุ้ม ก็มาดิครับ เฮ้ย เสียงอะไรอะ เสียงมาอยู่แถวนี้ เอ้ยหลบไปดิจิตอล โอ้โห creeper ไม่ได้เสียวา ลากหัว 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 มาเดี๋ยวเราเริ่มขุดกันเลยนะครับ เอาเป็นตรงนี้แล้วกัน ขุดลงไปก่อน แล้วก็วางน้ำไปนะครับ จากนั้นก็ขุดแบบนี้ บอกเลยว่าเราขุดค่อนข้างไวนะครับ มี efficiency เอ ว่าแต่เราต้องการเท่าไหร่ฮะ ลืม ลืมคิดเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ประมาณ สิบ หรือเปล่า โอเค ประมาณนี้ก็น่าจะพอ เดี๋ยวเราเก็บลาวาไปสักหน่อยแล้วกันนะครับ เผื่อได้ใช้เนาะ โอเค ไป let's go เดี๋ยวก่อนนะ นี่ตูมาอยู่ตรงไหนวะเนี่ย โอ้ย Spawn Zombie มีอะไรให้ดูบ้าง โอ้นี่ไง โคเจง นี่มี Spawn Zombie อยู่ในนี้ด้วย ว้าว แย่แล้ว โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปสร้างประตูกันไว้ก่อนเลยนะครับทุกคน เอิ่ม ประตูไว้ตรงไหนดีนะ ผมว่าตรงนี้ก็โอเคอยู่เหมือนกันนะครับ สร้างไว้ตรงนี้นะครับ มับ มับ โอเค <laughs> สงสัยต้องมีแท็บดอปิดซะหน่อย แบบนี้ ชึบชึบ แล้วก็แบบนี้ โอเค โอเค น้องคนตอนนี้ก็เด็กวิ่งเล่นกันอยู่นะครับ สามคน โห ตอนเด็กนี่แบบดูน่ารักมากเลยครับ ตอนโตมานี่น่า น่าตีให้ตายนะครับ <laughs> จิ้วจิ้วจิ้ววิ่งวิ่งตามกันอยู่ โอ้โห เดี๋ยวเราก็รอเด็กๆมันโตนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาทำ enchant กันสักนิดนึงนะครับ โอเค looting สาม looting three one ว้าว ชึบ โอเคได้แล้วนะครับทุกคน เอาเพื่อนมันมาไว้อย่างนี้ก่อน เดี๋ยวมันจะกระจุกตัวขึ้นไป หนึ่งสอง มาตรงนี้ โอเคแล้วรู้สึกว่าเดี๋ยวเราต้องการ unbreaking แล้วนะครับ unbreaking อยู่ไหนเอ่ย นี่ unbreaking Sword looting โอ้โห โคตรแพง
One hour later.
โอเค ได้เรียบร้อยแล้วไป เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยนะครับ ไปลุยกันเลย อาหารก็พร้อมอยู่นิดนึงนะครับ แล้วก็ถ่าน จัดมาสักนิดนึง ไป let's go กันเลยครับทุกคน เปิดประตู ดึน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  เราโอเค let's go กันเลยครับ สวัสดีครับ Nether โอ้โห มาเกิดตรงไหนเนี่ย ว้าว มา เราได้มา Nether ครั้งแรกในโหมด Hardcore mode นะครับผม บอกเลยว่าที่นี่เนี่ยโคตรอันตรายยิ่งกว่าโลกปกติอีกนะครับ ต้องระวังทุกก้าวเลยนะครับทุกคน ไหนลองดูซิแถวนี้มีอะไรบ้างนะ เอ่อ ตรงนี้ควรจะปิดดีไหมเนี่ย เก็บนิดนึงนะครับ เดี๋ยวไป อุดตรงนี้นิดนึง โอ้โห ตายโหงเลยกู ไปเลยจื้อ บอกแล้วครับทุกคนว่ามันอันตรายจริงๆ <laughs> Nether นี่มันอันตรายจริงๆ ชื้อปักท็อตไว้แถวนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผม save พิกัดไว้สักครู่หนึ่งนะครับ เหมือนจะได้ยินเสียงเจ้า ghast แถวๆนี้นะครับ โอเค บ่เป็นหยังดอก เรา ขุด Nether Quartz ไปก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราได้ใช้แน่นอน เรายังไม่มีที่ขุด silk touch นะ ขุดแบบนี้ไปก่อนก็ได้ไม่เป็นไร ไหนดูขอสำรวจแถวนี้หน่อยนะครับทุกคน โอ้ ตรงนี้เป็น biome crimson ใช่ไหม อันตรายนะเนี่ย มีหมู piglin อยู่งั้นเลยนะครับ ตัวนี้นี่ต้องระวังให้ดีเลยนะครับทุกคน โอเค ขุดไปก่อนนะครับ อืม เดี๋ยวผมซ่อมอันนี้ไปด้วย ชึบ ระวังตกนะครับ อ่า แถวนี้มีอะไรบ้างไหมเนี่ย อู้ โอเค เราเก็บพวก Nether Quartz Nether Quartz ไปก่อนแล้วนะกันนะ โอเค เอาจริงๆเนี่ยผมอยากจะเจอพวก Nether Forest มากกว่านะครับ แต่ก็ไม่รู้ว่าเราต้องไปทางไหนนะสิ โอเค ลองสำรวจนิดนึงนะครับ ดับไฟก่อน โอ้ ใกล้ๆจะเป็น biome อะไรเนี่ย biome เขาเรียกว่าอะไรอะตัวพวกนี้มันจะมีเซเลเซเลลิเกน skeleton เกิดด้วยนะครับ เดี๋ยวพวกไอ้นี่ค่อยมาขุดเอาละกันนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตสำรวจนิดนึง ขอทำทางลงก่อนนะครับ ไม่มีทางไปแล้ว ว่าแถวนี้เราจะโชคดีเจอ Nether Fortress ไหม ผมเนี่ยเป็นคนที่โชคร้ายมากเลยนะครับทุกคน เอ่อ เมื่อกี้เห็นอะไรแป๊บๆ <laughs> คงไม่อยากจะลงไปอยู่ข้างล่างหรอกนะ โอเค อันนี้ก็มีทางเดินไปอยู่นะครับ อืม มีไหมเนี่ยแถวเนี้ย เอ้ย เอาแบบนี้ดีกว่าทุกคน ผม ผมขุดทองไปแลกกับไอ้ตัว Piglin ก่อนดีกว่า เผื่อเราจะได้ยากันไฟมานะครับ ผมว่าโอเคเลยทีเดียวนะครับสำหรับยากันไฟนะ นี่แลกมาได้สักนิดนึง ไหนดูซิ อืม แถวนี้มีตัวอันตรายอยู่ไหมฮะ <laughs> หวังว่าจะไม่มีนะ เดี๋ยวผมหาเจ้าตัว Piglin ก่อนนะครับ เก็บอันนี้ไว้ด้วย โอ้ แถวนี้ก็ยังดีนะครับที่ว่าเรามาเกิดในตรงที่มันไม่ค่อยจะมีลาวาเยอะสักเท่าไหร่ละมั้ง นี่ไง ตัวนี้ให้ได้ไหม โอ้ น่ารักจัง ไหนขอประหารชีวิตหน่อยได้ไหมครับ ไปเลยครับ ประหารชีวิต ประหารชีวิต <laughs> โอเค เรียบร้อยเลยครับ ประหารชีวิตก่อน อุ้ย เหมือนเราจะเจอหมูป่านะครับ หมูป่าคลั่งนะครับ โห เยอะเลยทีเดียวนะครับ อันตรายนะครับพวกนี้ โอ้โห เกิดการไล่ฆ่ากันขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราช่วยเพื่อน นี่ฉันมีไอ้นี่ให้ กูว่าไม่ ไม่ดีแล้ว ไม่ดีแล้ว ไอ้เหี้ยไม่ดีแล้ว กูว่าไม่ดีแล้ว เฮ้ย อย่ามา อย่ามา เอาเออ เอาไป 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 เออ ได้ achievement นะครับ โอเค ไหนแรกหน่อยครับ ขออนุญาตได้ โห แม่งเสยกูเลยนะ อ่า มานี่ มานี่ ไปไหนแล้ว เอานี่ไง เอาไปเลยครับ โอ้ ได้ยากันไฟแล้วนะครับ โอเค จะได้ จะได้ นายหมดประโยชน์แล้วแหละ ตาย <laughs> ตายซะ โอเค ก็สำหรับ Nether ก็คงจะต้องไว้มาสำรวจกัน part หน้านะครับผม กว่าจะได้มานะครับ <laughs> ลีลาเหลือเกินกู โอ้ เอาเลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันตอนหน้าจะเป็นตอนอะไร ฝากติดตามด้วยนะครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย